ออก ออกออก โอ้ยมันก่อไหม ออกไกล ออกหลายดีกว่า
เออ
มันออกเยอะออกเยอะ
หายกันหายกัน
ไม่หายหรอกมันจะหายได้ไง หายตอนไหน
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาชมแผลป้องเดียวนะครับมันยังไม่ได้เตะกันนะครับฝนก็ยังลงเรื่อยๆนะครับแต่ก็ มีแนวโน้มว่าจะหยุดแน่นอนนะครับ ฟ้าครับแผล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 ป๊อกเดียวนะครับป๊อกเดียวทั้งหมดนะครับหนอคู่กับเจ้าเบียร์นะครับฝั่งทางนี้เป็นถอดเสื้อเป็น จานตี้นะครับใส่เสื้อเป็นเจ้าเจมส์นะครับ ดอนโมงนะครับ แต่ต้องบอกว่านะครับถ้าใครรู้จักหนอนะครับก็ต้อง จะจะมองว่าแผลนี้ค่อนข้างขี่นะครับแต่บอกเลยนะครับว่า หนอไม่ดีเลยนะครับวันนี้ครับ
ค่อนข้างขี่แล้วใครขับครับ
<laughs> ค่อนข้างขี่ครับซ้อนสี่ครับน้องวันครับ มาครับเสิร์ฟโป่งหลังหนอครับนี่หนอไม่ดีเลยนะครับวันนี้ครับ แปรป๊อกเดียวเออป๊อกเดียวไม่ดีเลยนะครับ
ไป
เกมแรกก็ฟุกชนะนะครับเกมแรกหนอกับเบียร์โดนนำไปก่อน หกหนึ่ง นะครับ มาทันกันที่ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็
ห้าร้อยสองลองห้าร้อย
ที่เจมขึ้นก่อน สิบสองต่อสิบเอ็ด นะครับมีโอกาสเกมไม่ทำนะครับเขาเขาให้หัวเน็ตสวยๆไม่โมงทำนะครับ ไปแปรวางนะครับ ถ้าไม่งั้นก็เกมแล้วครับ เอาตรงๆครับถ้าแอดมินก็บรรยายตามเกมตามที่เห็นฟอร์มน้องนะครับ ถ้าสภาพหนอไม่สภาพหนอดีๆนะครับคู่นี้หนอต่อ สองหนึ่ง ได้เลยนะครับ แต่วันนี้หนอต้องพึ่งเบียร์นะครับเพราะว่า เกมแรกชนะ สิบสามต่อสิบสอง ก็จริงครับหนอเสียคนเดียวแปดแต้มเลยนะครับ แต่ล็อกเหลี่ยมหนอเสิร์ฟนะครับ น้ำหนักเท้าหนอก็วางไม่ได้ครับนี่ครับเริ่มเริ่มได้แล้วนะครับหลังจากผ่านไปเกมแรกครับนี่นะครับเริ่มวางเริ่มจี้ได้นะครับ ยาวไปก่อนครับนี่ครับปกติหนอต้องใช้แต่เท้านะครับแต่เกมแรกครับหนอใช้แต่หัวโมงไม่โมงไม่ไปไหนสักทีนะครับ ไปครับเบียร์แปรไปครับที่สวนมาครับเบียร์แปรสวนมาครับเกมแปรสวนไปก่อนครับนี่ครับปกติหนอต้องใช้เท้าวางนะครับเนี่ยครับลูกวางหนอน้ำหนักดีนะครับเนี่ยครับ แต่เกมแรกหนอใช้แต่หัวนะครับเบียร์ข้ามยาวๆมาครับตีวางครับเบียร์ยาวมาครับพอดีสับครับเข้าไปหนอครับมาครับตียาวไปก่อนอ๋อครับ
อู้ไม่หยอดแล้ว
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ เฮียหนุ่ยเสือใหญ่แห่งเมืองพลครับ เสือตัวนี้แน่นอนนะครับไม่ใช่ เฉพาะชื่อเฟสนะครับ ตัวนี้เสือใหญ่แห่งเมืองพลแน่นอนนะครับ ในช่วงยุคหนึ่งถ้ามีเหตุอันใด ก็ เจ้าหน้าที่ก็หมายหัวไว้ว่าเป็นเสือหนุ่ยก่อนนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับน้องชายครับ แต่ก็เรื่องจริงนะครับแต่ก่อนถ้ามีเหตุอันใดนะครับ เจ้าหน้าที่ในตำบลก็จะหมายหัวไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นเสือหนุ่ยแน่นอนครับ ถ้าไม่เสือหนุ่ยก็ลูกน้องเสือหนุ่ยแหละครับ <laughs> เจ็ดต่อสองครับแต่ก็เกมแรกฝั่งทางเจมตี้นำก่อน หกหนึ่ง เลยนะครับแต่เกมนี้
ที่ประตูไว้ดิ ไอ้เจม เจมที่ประตูไว้ดิ
แต้มค่อนข้างไปแล้วนะครับ หมาน้อยหมาน้อยกัดหมาใหญ่นะครับตอนนี้ครับ
ปกเก้าเมื่อกี้ทำไมไม่กัดกับหมา ปกเก้าปกเก้าเมื่อกี้ทำไมไม่กัดหมาตอบเร็ว
แปดต่อสองครับผล ค่อนข้างจะหยุดแล้วนะครับ ดูจากกรรมการนะครับกรรมการ ขานแต้มไม่กั้งห่มแล้วนะครับ
ไอ้ด่านนี้ มันเล่นใจเย็นเล่นไม่เป็นระบบเลยรู้สึกว่าเล่นไม่เป็นระบบเลย
ๆฮะ ปกเก้ากัดสวนเลยปกเก้า
ไปชั่วๆไปแต่ก่อนอย่าเสียก่อนเขา เย็นเล่นให้เป็นระบบ อย่าเสียก่อนเขาดิเราต้องเก่งกว่าเขาดิ
สวัสดี น้องปิ๋วนะครับ เจ้าต้นก็อยู่นี่นะครับ ยาวมาครับเจมยาวไปครับเนี่ยครับปกติหนอต้องถอยหนอต้องถอยแปรนะครับแต่แต่หนอวันนี้เนี่ยครับหนอ หัวโมงหัวโมงนะครับจักมันจะโมงทำไมครับมันโมงมามีแต่ตกหน้าเน็ตกับไม่ข้ามนะครับ มีแต่ขาดกับไม่ข้ามนะครับ แต้มสามต่อแปดครับ อยู่ต่ออยู่ต่อครับสมาชิกครับ ไปครับเจมซ้ายยาวๆไปก่อนครับแย่งกันไม่แย่งครับมาโหนโหนหน่อยครับจานที่ครับเบียร์ยาวมาก่อนครับ ยาวมาเช่นกันครับขวาเจมยังมีนะครับหนอนี่ครับโมงหยอดครับตักหลังเท้ามาโอ้แย่งแย่งกันยังทันนะครับไปครับตียาวๆไปก่อนครับเบียร์หัวยาวๆขึ้นมาครับเจมหัวหยอดครับเบียร์ตักหยอดหยอดจานตี้แปรซ้ายพอลื่นหน่อยยังแปรได้ไปครับ มืดหน่อยยังแปรได้เจมไปเบียร์ข้ามมาก่อนตี้ข้ามหนอแปรวางเจมแปรขวาทั้งๆไปครับเบียร์แปรศาสตร์มาเข้าซ้ายเจมเข้าหัวหนอหยอดเจมตักหลังเท้ายาวยาวตี้ทำไงตี้ยาวไปหนอสั้นคืนโอ้ยครับลูกนี้ครับ โอ้ยเหนื่อยเลยครับลูกนี้ครับ สำหรับ สำหรับผู้ชนะคู่นี้นะครับสำหรับผู้ชนะคู่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคู่คู่แอดมินนะครับ เดี๋ยวเจอคู่แอดมินนะครับดูคู่แอดมินครับ
แต่นี้จะได้ค่าน้ำมัน
คู่นี้ได้เจอคู่แอดมินแน่นอนครับ
เรียบร้อยอย่าง
บอลงานไอดีไอดีว่าบอลงาน
บอล
แมนยู
ปวดปวดเก้าสิบสามเก้าสิบเจ็ด ดีใจกับแฟนบอลผีแดงด้วยนะครับ โดดนำหนึ่งศูนย์กลับมาแซงนาทีที่เก้าสิบสามบวก นาทีที่เก้าสิบบวกสามนะครับกับเก้าสิบบวกเจ็ดนะครับ เสิร์ฟโป่งหลังเจมเจมยาวๆไปครับหนอหัวยาวๆมาครับตีหัวยาวๆคืนครับหัวเบียร์ก็ยาวคืนครับตีก็หัวยาวครับเบียร์แปรแล้วครับมา เจมาหนอยอดตีทั้งโอ้ยครับต่างคนต่างมื่นนะครับ
ตั้งทีอาจารย์ที่กับ วัดวัดวัดน้ำเจมคุ้มหลังไป ไอ้ไอ้เปม
ผลก็ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับ
มึงต้องฟาดหนามตรงไหนหนามตรงไหนมันก็ไล่ดีหนามต้องตีมือนะฟาดลงไปนู่นก่อน
หนอตากครับเสียบมาครับเบียร์โหนโหนหน่อยครับเรียบร้อยครับ แต่ก็ออกจะรับให้นะครับ
เออฟาดตรงหนามต้องตีมันไล่ไปนู่นก่อน
เหลี่ยมเบียร์กับเสียยะ ยกตีครับอาจารย์ก็อืมฝนมันไม่หยุดให้นะครับไม่ยกนะครับแต่ยังไม่ได้เตะนะครับ ไอ้ยกเรายังไม่ยกนะครับเพราะว่า ดูท่าก็ว่าจะหยุดนะครับพี่ยักษ์ก็โทรตามน้องบอลมาสนามเลยนะครับ ก็รอสนามแห้งนะครับก็ ก็นี่ครับเอาป๊อกเดียวลงไปมื่นตุลูดตุลูด ให้มันแห้งก่อนนะครับได้เตะครับดึกก็ได้เตะนะครับ แต่อาจจะดึกหน่อยนะครับสวัสดีสาธิตมิตซูนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่กิน
ห้าทุ่มครึ่งก็อยู่นู่นก็ห้าโมงครึ่งนะครับไอซ์แลนด์นะครับรับชมจากทางไกลนะครับ
ต้องรู้กินก็
แล้วก็ค่อนข้างขาดแล้วนะครับเหลี่ยมนี้ครับ เอาตรงๆก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเก่งเจ้าหนอนะครับถ้าในสภาพสดๆนะครับหนอได้ซ้อมเหลี่ยมนี้ก็ ต่อสองหนึ่งได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับหนอต้องพึ่งเบียร์เลยนะครับ เพราะว่าแต้ม
โอ้ยเป็นตีได้ได้
มีแต่เบียร์ทำให้นะครับหนอมีแต่ทำเสียแต้มเลยนะครับ ผิดฟอร์มเยอะมากเลยครับอ่านเหลี่ยมลงไปหนอก็บ้านหนอได้นะครับ แต่ไม่ได้เตะนานก็ไม่ได้นะครับตีตักหลังเท้าหนอนี่ครับเป็นไงครับจังหวะมันผิดหมดเลยนะครับ ผมเตะตอนไหนครับครับ
แล้วไม่เป็น
สวัสดีพี่ชาไต้หวันนะครับพี่ชากาฬสินธุ์นะครับ
เออ
สบายดีเนาะครับอยู่ทางโน้นกี่โมงกี่ยามแล้วเนาะครับ
ได้ได้ได้เป็นตีได้นะ
นี่ครับดูเจ้าหนอนะครับเสือกเงือกสักงากอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ครับ
ไอ้วันนี้ไอ้วันก็ลง
ยังรอเสมอนะครับพี่ชาครับถ้ากลับมาเมื่อไหร่นะครับแง่งป๊อกเดียวกับ กับป๊อกเดียวล้วนนะครับแอดมินจันเต้งรับให้นะครับ
ผมก็อยากเจอเหมือนกันครับชากาลสินธุ์กาลเสินอะไรเนี่ยผมอยากเจอเหมือนกันครับ
อ่าอ่า
มาเถอะ
อ่า ดีดีดีเอา
มาเถอะครับอ่าคนชื่ออะไรชาชาชาเชอมาเถอะครับผมอยากเจอมาก
เหลี่ยมไหนครับเหลี่ยมแง่งเลยครับ
เยี่ยมแง่งครับ
เหลี่ยมแง่ง เดี๋ยวแง่งนะครับ บอลทำหวานครับลูกสองคนนะครับน้องบอลครับ หัวปีท้ายปีนะครับ <laughs> เจมทั่งไปครับเบียร์ทั่งมาครับเจมทั่งยาวๆไปครับหนอก็ทั่งมาครับตี้หยอดเบียร์ลื่นลื่นหน่อยยังได้ครับเจมยาวๆมาครับเบียร์หัวยาวๆครับ ตี้หัวยาวๆครับหนอมึงจะถอยหัวทำไมครับนี่ครับหนอหัวไม่ถึงแน่นอนนะครับ
นี่แม่
เอาให้ผ่าน
หันหลังไปสิมันว่าบ้านหลังนี่หรอแม่
เอาให้ผ่านบ้านไทยก็หำหวานอย่าห้าว <laughs> ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่แต้มก็ยังค่อนข้างห่างนะครับ สิบต่อเจ็ดครับ แต้มสิบต่อเจ็ดนะครับ เบียร์สับมาดีนะครับลูกนี้ครับหนอมงถึงไม่ถึงครับตีมาเบียร์หัวยาวๆครับโอ้ยครับเจมส์จะทำอะไรครับลูกนี้ครับ
เกมเรียกการแม่เกม
ลูกนี้จังหวะผิดเยอะจังครับลูกนี้ครับ
เขาหัวมันก็แปะซ้ายที่เราถนัดที่เราแม่จะแค่อย่างนี้
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
มันผ่านหัวมามันก็แปะซ้ายที่เราแม่
แต่นี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ก็ครับ
ก็แปะเต็มที่เราแม่
ผลก็ทิ้งทิ้งห่างแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับค่อนข้างห่างแล้วครับ พี่ยักษ์ขยายเวลาให้นะครับถ้าหยุดตอนตีสองก็จะเตะตีสองนะครับ มาครับตีแปรมาครับนี่ครับหนอต้องเล่นเท้านะครับหนอเล่นหัวมันหัวมันไม่ยาวนะครับ หัวอีกแล้วครับนี่ครับหยอดนะครับ เบียร์งัดมาโอ้โหยังดูครับโอ้ยหนอแปรซ้ายตีมาครับเบียร์แปรยังโอ้ยออกครับ โอ้ยครับเอาตรงๆนะครับ ถ้าผมเป็นโค้ชฝั่งจานตี้กับเจมส์เนี่ยครับผมจะไม่บอกอะไรนะครับโค้ชเยอะเหลือเกินครับไม่รู้จะฟังใครครับ คิดแผลกำลังจะเดี่ยวกับบอลทำหวานก่อนครับได้ครับพี่ชาครับ เดี๋ยวบอกให้ครับ เบียร์หัวยาวๆมาครับตีหัวหักขวาเบียร์แปรขวามาเจมส์หยอดครับหนอบอกปล่อยปล่อยยาวมาหลังครับจานตี้งัดไปก่อนหัวหัว สั้นๆมาโอ้ยครับนี่ครับหัวสั้นนะครับอย่างนี้ครับเจอทิ่มนะครับแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ แต้มตามหลังสามแต้มนะครับราคาเป็นรองสามหนึ่งครับอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปครับเพจเราครับบินก็ช่างหัวมันครับสร้างใหม่ครับ
เฮ้ยกูเข้าไป ดูในไลฟ์นะกูจะพิมพ์คุยคุยคุย
<laughs> แต่ขอแต่ขออนุญาตนะครับพิมพ์ถ้า ฝัดข้อความขออนุญาตบล็อกนะครับ พิมพ์ได้ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าฝัดข้อความนะครับขออนุญาตบล็อกนะครับ ด่านักกีฬาได้เต็มที่นะครับยกเว้นอย่าด่าแอดมินนะครับ บางทีนักกีฬามันโง่มันก็น่าด่านะครับ ผลห่างๆแล้วนะครับตอนนี้สนามอีก ก็พอมีแห้งๆให้เห็นนะครับ หมูนี่ครับเจ้าหนอถ้าใช้เท้านี่ค่อนข้าง control ได้ดีเลยนะครับนี่แต่ถ้าเข้าหัวไปไหนล่ะครับนี่ครับ ไปครับ โมงถึงไหมครับหนอครับอ้าวได้จังหวะกักเฉยนะครับ
เกมยัง
โอ้ยครับ
ตัวใส่หัวมา
หัวเขาโมงไม่ถึงสักทีครับเดินไป น่าเสียดายนะครับอย่างนี้นะครับ โต้ยาวๆครับ หนอมันหัวมันโมงไม่ถึงสักทีนะครับ แต่ก็ไม่เดินไปตรงแล้วครับ มาครับเบียร์ยาวๆมาครับเจมยาวซ้ายครับเอาเบียร์เบี่ยงยังทันนะครับเจมซ้ายยาวๆครับอันนี้นะครับหนอมันต้องถอยทับรับเท้านะครับหยอดมาครับถ้าเป็นเท้ามันวิ่งทันนะครับ นี่ครับยังอยู่นะครับไปครับเจมไปไหนครับอ่าครับเข้าหัวเบียร์เบียร์ยาวๆมาก่อนครับเจมยาวๆขึ้นไปครับเบียร์มันก็ไม่ใช้เท้าแล้วครับมันเก่งหัวนะครับโอ้โหนี่ครับหัวยาวครับเรียบร้อยครับ เมืองพลก็ชนะไปนะครับรับเงินรางวัลไป
บัดบักล้อบัดบักน้องหมงว่ายางเบียร์หมงยาง
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ
บักน้องหมงว่าหลังว่ายาง
โอ้ยครับอ๋อยังไม่เกมนะครับขออภัยนะครับยังไม่เกมนะครับ
ยังครับใจเย็นครับแอด แอดใจเย็นครับยังไม่เจ็บครับ
น่าเสียดายนะครับพอหัวหนอสั้นแล้วก็อืมครับฝั่งตี้เจมก็ยังยืนห่างนะครับ จริงๆถ้าเป็นแอดนี่เดินไปไปยืนรอเอาเท้าตบเลยครับ ถ้าเป็นบอลเบบินนี่ไม่รอให้ลูกข้ามครับเวอร์ไปก่อนเลยครับไปครับเกมไม่เกมครับหัวยาวๆมาครับนี่ครับหนอมันต้องถอยแปรเท้านี่ครับเสียบมาครับเท้ามันไม่หลุดนะครับหนอครับแต่ถ้าหัวเนี่ยมันหมงไม่ถึงนะครับมาครับเบียร์แปรมาครับเจมแบงหยอดเบียร์ตักรองเท้า มื่นตุลูดครับ
อย่าอย่าอย่าเกรงใจกันแม่แลนตำกันแม่
ถ้าจะให้สนุกก็ต้องให้
เตะตัวอาจารย์ตี้
ตี้เจมไล่มาอีกสักสามแต้มนะครับเป็นสิบเอ็ด
เตะกันแม่ ไปแม่เตะกัน
สิบสองนี่ก็ไม่รู้ต้องได้ดูหัวจิตหัวใจฝั่งหนอเบียร์แล้วครับ
อย่าแลนที่จะกันแม่ เออ เตะกันแม่
ไม่ให้เสียงกันนะครับฝั่งตี้กับ
ชิงกันเอาเตะกันเอาแม่อย่าอย่าอย่าปล่อยตกแม่เตะกันแม่มันมันเตะขากันอ่ะ
เจมนะครับ แปดต่อสิบสองนะครับ ยังสู้นะครับยังสู้นะครับ แต่ตี้ยังให้กำลังใจน้องให้กำลังใจตัวเองนะครับแปดต่อสิบสองครับเสิร์ฟลงหลังเจ้าหนอนี่ครับนี่หนอหนอมันมงไม่ถึงเนี่ยครับ ต้องเป็นต้องพึ่งเบียร์แล้วครับแต่ก็ไม่เข้าใจแล้วครับมันก็ยัง control หาแต่เจ้าเบียร์ครับเนี่ยครับหนอต้องถอยใช้เท้านะครับเข้ามาหัวเบียร์มันมีหัวยาวนะครับ เบียร์มีหัวยาวนะครับอาวุธหลักเลยนะครับเนี่ยครับหนอต้องถอยใช้เท้าวันเนี่ยครับน้ำหนักวางเท้ามันดีนะครับจิ้มมาเข้าหัวตี้ที่ยาวไปก่อนครับ แต่ก็ดีนะครับเก้าต่อสิบสองนะครับ เจ้าเกมก็ขมักเขม้นเหลือเกินนะครับกำลังรีดน้ำออกจากสนามนะครับกลัวไม่ได้เตะกับบอลเบวินนะครับ บอลก็ยังชิวๆครับนั่งกดโทรศัพท์ดู YouTube นะครับ แต่จะหลับแล้วแหละครับมาครับตีหัวยาวๆมาเบียร์สับโอ้โหครับ ตั้งให้อย่างนี้ครับวิ่งมาสับนะครับ สิบสองต่อเก้าครับ เสียยันกลับก่อนนะครับ เจ้าจีนไปกินข้าวนะครับเสียยันนึกว่าเจ้าจีนกลับบ้านนะครับเสียยันก็ขับรถกลับบ้านไปถึงขอนแก่นนะครับจีนกินข้าวเสร็จมาถามหาพี่ชายผมไปไหนครับ <laughs> ส่งขึ้นฟ้าครับ เกมยาวๆไปครับ หัวเบียร์ยาวมาครับวางสั้นนี่ครับ มาครับเข้าเท้าหนอเนี่ยครับหนอไม่ลั่นนะครับเข้าเท้าครับแต่เข้าหัวออกมาโอ้ได้เชียร์ครับ <laughs> โอ้เชียร์สนุกเหลือเกินนะครับฝั่งทางเมืองพลครับ เก้าต่อสิบสองครับให้สนุกนะครับ เจมกับตี้ไล่มาอีกสักสองแต้มนะครับ ไล่มาอีกสองแต้มกำลังดีเลยครับ มาครับเข้าเท้าหนอหนอไม่ลั่นหรอครับไปครับยาวๆไปก่อนครับเนี่ยครับหนอต้องถอยวางนะครับน้ำหนักเท้าดีนะครับแต่น้ำหนักหัวไม่ดีนะครับเนี่ยครับเจ้าหนอครับ ครับน้ำหนักเท้ามันดีจริงๆนะครับ แอดมินเคยปะทะมาบ่อยเหลือเกินนะครับแอดมินรู้เลยเลยครับน้ำหนักเท้ามันวางได้ทุกจุดนะครับแต่หัวมันโหม่งไม่ถึงนะครับ ต้อง control ให้หนอได้ใช้หัวนะครับ แต่ตอนนี้หนอก็ไม่ใช้หัวแล้วครับ สิบสองต่อเก้าครับเกมไม่เกมครับเสิร์ฟหยอดเจมครับเจมตักมาเนี่ยครับเข้าหัวหนอหนอยังซึ่งเงือกสง่ามาได้ เบียร์ออกออกบอกออกออกแต่ก็เต็มเส้นนะครับไปครับหนอใช้เท้าจิ้มมาหนอเนี่ยครับไม่มงแล้วครับหนอไม่มงแล้วครับโอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสมาชิกครับ หนอมันไม่ใช้หัวแล้วครับมันใช้เท้าอย่างเดียวนะครับ โอ้ยน่าเสียดายนะครับพี่เจมาดีเหลือเกินนะครับวันนี้ครับแต่ก็ ฟุกแพ้ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ได้ชม บอลเบวินแน่นอนครับ ตอนไหนไม่รู้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ